สวัสดีจ้า ซออินต๊อกออมมา คนไทยในเกาหลี มื้อนี้เฮาสิมาหมกปลากระแยงใส่ผักกระแยงกันนะคะ ผักกระแยงอันนี้เป็นผักกระแยงคนเวียดนามนะคะ เขาเอามาฝาก ปลากระแยงนี้ก็เป็นปลากระแยงไม่แน่ใจว่าเป็นของเกาหลีหรือของเวียดนามนะคะ มันเป็นเหมือนปลากระแยงค่ะ แต่เป็นสีแปลกๆสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เฮามาโขลกบักพริกแห้งกับบักพริกดิบนะคะ โขลกใส่กันนะคะ กับหัวหอมแดงแล้วก็ตะไคร้จ้า โขลกโป๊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 กแบบนี้เลยจ้า มันเป็นตะไคร้แห้งนะคะ มันก็จะไม่แหลกเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นอุยุอะยะนิดนึงจ้า หลังจากที่เฮาโขลกแล้ว เฮาก็มาเอาปลากระแยงเทลงหม้อกันเลยจ้า ก็จะประมาณนี้จ้า ตัวมันก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ เอาปลากระแยงเทลงไปแล้ว เฮาก็จะมาเอาส่วนผสมที่เฮาโขลกไว้นะคะ เทลงไปเลยจ้า สูตรนี้บ่รู้ว่าที่ไหนทำแบบไหนนะคะ แต่สูตรนี้หม่อมแม่ให้มานะคะ จะเทใส่กันจั่งซี้ล่ะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็มาเติมความนัวด้วยพี่ไม้นิดหน่อยจ้า ใส่หลายมันสิคาวเนาะ ปลาแดกแม่ข้อยบอกไว้นะจ้า หม่อมแม่บอกไว้ค่ะ ตามด้วยเกลือและผงชูรสนิดหน่อยจ้า บ่นิดหน่อยเด้อผงชูรส แล้วเฮาก็จะมาหนีบผักกะแยงบัวๆลงไปเลยจ้า ผักกะแยงแล้วก็จะกลิ่นแปลกๆ แต่ก็คือผักกะแยงจ้า ผักกะแยงคนเวียดนามนะคะ หน้าตาก็จะได้ออกมาประมาณนี้จ้า เป็นอั้วยั่วอย่างนี้ล่ะจ้า ตามด้วยผักหอมเกาหลีจ้า ต้นหอมเกาหลีจ้า ย้านแต่บ่ได้พากย์เนาะ ย้านแต่เขาบ่ฮู้ว่าเป็นของเกาหลี ของเกาหลีจ้า นี่คือต้นหอมเกาหลีนะคะ เราก็จะมาหั่นบัวๆลงไปแบบนี้เลยจ้า หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นอูยุแบบนี้เลยนะคะ เฮาก็จะมาเติมลูกโดดลงไปจักสามหน่วยจ้า บักพริกเกาหลีบ่เผ็ดดอกจ้า ใส่ลงไปซื่อๆ เพื่อเป็นพร็อพ หลังจากนั้นเราก็จะมาคนโคเลโคเลแบบนี้เลยจ้า คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ประมาณนี้เลยจ้า หน้าตาก็สิออกมาเป็นตาแซ่บแบบนี้จักหน่อยนะคะ ขนาดบ่ทันได้ค้างหม้อนะคะนี่ คนโคเลโคเลจ้า ให้มันเข้ากันไว้ก่อนจ้า หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้า เขาเรียกว่าน้ำขลุกขลิกนะคะ เติมลงไปพอให้มันท่วมผักกระแยงของเรานะคะ ก็จะมาคนอีกทีหนึ่งจ้า เพื่อให้น้ำปลาแดกและน้ำของเรานะคะ เข้ากันจ้า เบิ่งวิธีเฮ็ดอาหารข้อยโลดพี่น้อง เป็นแนวใดหมู่เจ้าว่าเป็นตาได้เป็นเชฟบ่จ้า ปกติแล้วข้อยเฮ็ดแนวกินซุมื้อเด้ แต่ข้อยบ่มีเวลาถ่ายคลิปซื่อๆจ้า มื้อนี้มีเวลาก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งจ้า มันสิเป็นจั่งใด ก็เป็นคือเห็นนี่ล่ะจ้า อุยุอายะ คนเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาเปิดแก๊สจ้า แก๊สอยู่นี่ก็ใช้ยากยากดอก ซั่วสิได้ใช้เป็นจ้า ก็สิเฮ็ดกดปั๊บลุกบึ้มคือบ้านเฮาโลดก็บ่เฮ็ด ทรงเฮ็ดผู้ดีซะดอก หน้าตาก็สิประมาณนี้จ้า พร้อมติดแก๊สแล้วนะคะ บ่ฮอด 5 นาทีจ้า ฟดบัวๆ ประมาณนี้เลยจ้า พร้อมแล้วจ้า พร้อมสิเอาข้าวเหนียวจ้ำแล้ว แซ่บ